สี่สิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยถอน ความเร็วมันไม่ได้แบบว่าเกรี้ยวกราดเหมือนพวกแบบ Fortuner พวกอะไรงั้นแต่มันมาเรื่อยๆ แล้วมันมาไม่หยุด เร็วเหมือนกัน สาม สอง หนึ่ง เนี่ย ดูช่วงล่าง Ford สาม สอง หนึ่ง ไปกันต่อ เข้าเกียร์สปอร์ต น้ำหนักพวงมาลัยเบาแต่คม firm อยู่ว่ะ ผมเติมคันเร่งได้เลยเนี่ย เฮ้ย เอาเรื่องอยู่ พื้นฐานกระบะเหมือนกัน พื้นฐานปิกอัพยกสูงเหมือนกันแต่เขาปล่อยคลื่นมาหักล้างเสียงที่จะเข้ามาในห้องโดยสาร ไม่รู้หรอกเขาทำงานยังไง แต่เออ มันเงียบดีว่ะ อ่า อันนี้คือไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แสงสีขาว ไฟตัดหมอกด้านหน้าเป็นสีเหลืองเห็นป่ะ Adaptive Cruise ถ้าเกิดติดไฟแดงข้างหน้ารถหยุด เขาไม่หยุดให้ นี่ ทีนี้ดู Blind Spot นะกระจกด้านข้างมีไฟติดกลมๆ ถ้าเกิดคุณต้องการรถอเนกประสงค์ที่แปลงมาจากกระบะ Everest น่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ไว้ใจได้เลย ตอนนี้ Ford ประเทศไทยรับประกันทั้งเครื่องและเกียร์ สิบ ปี หลังการขายก็ว่ากันไปตาม ชูแวบกลับมาพบอีกครั้งในช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไป พี โอ วี Ford Everest Titanium Plus ขับ สี่ ตัว Bi-Turbo ตัวท็อปนะครับ ก็เป็นตัวที่แพงสุดของ Everest ที่ทำตลาดณตอนนี้แล้ว หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นนี้ขับ สี่ แล้วก็เป็นเครื่องเทอร์โบคู่นั่นเอง พูดถึงสเปคก่อนละกัน มาพร้อมเครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบคู่ Bi-Turbo เป็นการแบ่งการทำงานระหว่างเทอร์โบ ความเร็วต่ำ ความเร็วสูง สองร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร เกียร์ออโต้ สิบ สปีด แล้วก็ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ double wishbone coil spring เหล็กกันโคลงด้านหลังเนี่ย วัดลิงก์ coil spring เหล็กกันโคลง ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ รุ่นนี้มีความน่าสนใจหลายอย่าง เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทก่อน อันนี้ผมอาเปิดให้ดูภายในรถก่อนนะครับว่าเวลาคุณเปิดแค่หน้าจอจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยคือการเรืองแสงของพวกชุดนะครับ พวกชุดแอร์ชุดอะไรต่างๆ ส่วน Ambient Light เนี่ยตรงกลางเนี่ยไม่มี จะมีแค่บริเวณตรงขอบประตูตรงเนี้ย อ่ะเดี๋ยวผมเปิด เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูก่อนละกันเหยียบเบรก กดปุ่มตรงนี้ สตาร์ทรถดูไฟหน้า โอ้โห ดูไฟหน้า แล้วก็พวก ambient ต่างๆเนี่ยน่าจะอยู่ขอบตรงนี้นะครับ ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ก็เปลี่ยนยังไง ไฟตกแต่งห้องโดยสารนะครับ แล้วมันจะมีโทนสีแบบนี้ ก็แล้วแต่จะเลือกว่าเอาสีแดงแล้วกันอะ โบ๊ะอ่ะมาแล้ว นี่ ขอบสีแดงนะครับ ใต้เท้าสีแดง อะไรต่างๆ สีแดง มันก็จะมีแค่นี้แหละ มันไม่ได้มีอะไรฟุ้งฟิ้งอ่ะลองสีน้ำเงิน ตรงนี้สีน้ำเงินแทน ถ้าสีเขียวล่ะ น่านี่จะเป็นสีเขียว ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็โทนภายในห้องโดยสารคุณผู้ชม นอกจากจอตรงเนี้ยจะเป็นแบบ แปด นิ้ว Sync สาม ที่มันจะเรืองแสงแบบนี้ซึ่งการใช้งานมัน smooth ลื่นไหลมาก อันนี้แบบฉบับของตัว Ford หลาย ๆ รุ่นนะครับ อันนี้เรืองแสงของพวกชุดต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นสี ambient เล็ก ๆ น้อยๆ จอนะครับจะเป็นดิจิตอลซ้ายขวาตรงกลางจะเป็นเข็ม อันนี้จะควบคุมพวกระบบเครื่องเสียง อันนี้คือตัวรถยนต์ต่างๆนะครับ อันนี้คือรถยนต์ต่างๆ ก็เนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายนอกกันว่าเจ้า Ford Everest เป็นอย่างไร นี่เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแบบนี้เนาะเพราะว่าหลายคนบอกว่าพอเปิดข้างนอกก่อนแล้วบางทีมันไม่เห็นอะไรเลยอะ่ะแล้วก็ในส่วนของไฟส่องสว่างเนี่ย ตรงบันไดจะมีเขียน Everest ตรงนี้ บันไดข้างนะครับ แล้วก็ตัวส่องสว่างด้านข้างตรงนี้ก็มี นี่ นะครับมีแบบนี้เลย ซ้ายขวานะไฟฝาครอบกระจกมองข้างยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ Daytime Running Light มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์เปิดปิดปรับสูงต่ำออโต้นะครับ ไฟสูงก็เป็นตัวสีขาว แต่ไฟเลี้ยวยังเป็นอย่างนี้อยู่นะอันนี้คือไฟเต็มระบบของเขา นะครับ ไฟตัดหมอกแสงสีเหลืองยังเป็นหลอดปกติอยู่ นะทีนี้เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นตัว แอล อี ดี Guide นะครับ แต่ไม่เต็มนะ แอล อี ดี Guide ถึงตรงนี้ นะแล้วก็ในส่วนไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดนี้อยู่ ส่วนไฟตัดหมอกหลังเป็นอย่างนี้ นะครับ อันนี้คือมุมมองของ Everest นะครับตอนกลางคืน เนาะมันก็สว่างพอสมควรเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าว่าเจ้า Everest คันนี้นะครับมันเป็นอย่างไรนะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ Bi-Turbo เนี่ยตอบโจทย์ขนาดไหนนะครับนี่คือโทนห้องโดยสาร ถ้าเกิดผมเปิดไฟล่ะ อ่า นี่ นะครับนี่คือโทนห้องโดยสารทั้งหมด ไป ปิดไฟก่อน ผมเปิดให้ดูเฉยๆแหละมันเราไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับก็หลักๆโดยรวมประมาณนี้คุณดูไฟหน้านะครับไฟหน้ามันปรับองศาได้นะครับด้วยการเนี่ยกดก้านตรงเนี้ย กดเข้าไปปุ๊บมันจะมีก้านยื่นออกมานะแล้วคุณก็หมุนเอาหมุนซ้ายหมุนขวานะครับแล้วผมปิดไฟดูว่ามันปรับยังไงนี่ผมปรับลงนะปรับลงสุด ดูดูไฟหน้าค่อยๆ dim ลง นะครับอ่ะขึ้นมาหนึ่ง step สอง step สาม step สี่ step ห้า step หก step เจ็ด step ประมาณเจ็ดประมาณแปด step นี่คือสูงสุดนะครับดูไฟสูงหนึ่ง สอง สาม อ่าไปเดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อไปสถานที่ทดสอบไปลองศูนย์ถึงร้อยไปลองอัตราเร่งไปลองพวกระบบการขับขี่ต่างๆระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆที่ผมว่าเยอะ Adaptive Cruise Control มี Lane Keep มีนะครับแล้วก็ตัว Parking Sensor คือระบบถอยจอดออโต้ก็มีนะคุณกดตรงเนี้ย ปุ๊บตรงนี้จะขึ้นอย่างนี้ นะก็ทำตามเขาเลยเป็นภาษาไทยด้วยนะครับแต่จะได้เฉพาะแค่จอดขนานข้างคือจอดริมฟุตบาทจอดเข้าซองยังไม่ได้นะครับก็ขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องไปแบบ super view แล้วไปลองเต็มๆกันเลยครับผม
ชีวิตต้องขับเคลื่อน เรื่องอร่อยเข้มข้น ก็ต้องยกให้ซุปเปอร์กาแฟรสเข้มข้น
อ่าเราไปลองศูนย์ถึงร้อยกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้า Ford Everest คันนี้ที่มาพร้อมเครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับเป็นรุ่นเดียวเป็นตัวท็อปที่เออเทอร์โบคู่นะครับสองร้อยสิบสามแรงม้าแรงบิดห้าร้อยนิวตันเนี่ยกับเกียร์สิบสปีดนะครับอัตราเร่งอะไรต่างๆมันเป็นอย่างไรเพราะว่าคันนี้นะ PPV ตัวถังใหญ่เหมือนกันนะครับคืออัตราเร่งถ้ายอดเยี่ยมผมว่าสมรรถนะเครื่องยนต์ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเครื่องเกียร์ตัวเดียวกันกับ Raptor เลยนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตนะในการทำศูนย์ถึงร้อยตรงนี้นิดนึงนะครับรอถนนเขาโล่งๆแล้วก็ไม่มี ใครสัญจรนะจะได้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับไปเดี๋ยวผมเหยียบเต็มร้อยเลยนะตรงนี้โล่งพอดีเดี๋ยวไปแบบเร็วๆเลยเพราะว่ากำลังโล่งนะครับไปสาม สอง หนึ่งคุณผู้ชม สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยถอนนะครับก็ประมาณนี้เนาะ นะครับเบรกและกันตรงนี้คนเยอะนะเราไปแบบชิลๆเพราะว่าถ้าจะเอา performance จริงๆเนี่ยนะครับย้อนไปดูได้ พี โอ วี กลางวันนะเราถ่ายไว้แล้วนะครับอันนี้เรามาเอา feel กลางคืนว่าขับแล้วมันเป็นไงแล้วเดี๋ยวลองพวกระบบต่างๆให้ดูด้วยนะครับว่าเออ มันใช้งานจริงนะในแง่ของการขับขี่ตอนกลางคืนเนี่ย นะมันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมลองปิดไฟให้ดูว่า กลางคืนมันจะเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าโดยปกติคนทั่วไปอ่ะไม่เปิดไฟในรถขับกันอยู่แล้วนะครับอันนี้คือบรรยากาศจริงในการใช้งาน Everest ตอนกลางคืนนะคุณจะได้ feel แบบนี้ นะ ambient ไม่มีแต่ตัวจอเขาสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับเขามีหลายโทนมีสีแดงสีเหลืองสีฟ้า นะครับแล้วก็อีกหลายสีเลยนะก็เรียกได้ว่าเออมันก็ปรับได้แหละแต่มันจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะคือจอเปลี่ยนทั้งอะไรเงี้ยนะแต่แค่พวก ambient พวกแบบตามขอบตามอะไรที่สมัยนี้รถเขาชอบมีกันอะยังไม่มี นะฮะอันนี้ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวช่วงตอนมืดๆเนี่ย ตัวรถน่าจะปรับเป็นไฟสูงออโต้ให้ดูด้วยนะโดยที่ผมไม่ต้องกดเลยเพราะคันนี้มีนะเดี๋ยวตอนขับไปยาวๆตรงนั้นเดี๋ยวทำให้ดูนะครับว่ามันติดไหมเพราะว่ามันมืดมากตรงนั้นน่ะ นะครับเบื้องต้นคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังมาพูดคุยกันเรื่องการขับขี่กันก่อนว่าเจ้า Everest คันนี้มันเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เออพอมันขับแล้วเนี่ย มันสะดวกสบายขนาดไหนนะอ่ะไฟเขียวพอดีไปเลย ดวงดีนะแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวเหยียบเต็มร้อยเลยนะคุณผู้ชมไป นี่เหยียบเต็มร้อยเลยนะ คุณดูเอา ลองลองจับสังเกตตั้งสมาธิฟังดีๆ อ่ะนี่ยาวๆผู้ชม เห็นป่ะความเร็วมันไม่ได้แบบว่าเกรี้ยวกราดเหมือนพวกแบบรถ PPV พวกแบบ Fortuner พวกอะไรงั้นแต่ มันมาเรื่อยๆแล้วมันมาไม่หยุด นี่ร้อยหกสิบแล้ว เร็วเหมือนกันนะครับอันนี้เร็วเหมือนกันอ่ะเปิดไฟดูนิดนึง เร็วเหมือนกัน การเก็บเสียงเป็นไงคุณผู้ชมหนึ่งคุณผู้ชมน่าจะได้ยินเข้ากล้องและอันนี้คือผมไม่ได้แบบว่ามาอวยมาอะไรนะคือเก็บเสียงผมว่าดี จะมีแค่เสียงเครื่องที่เป็นดีเซลเข้ามาแล้วเป็นโทนทุ้มอ่ะจริงๆอ่ะข้างนอกอ่ะเสียงดีเซลดังกว่านี้นะอันนี้เขามีตัว noise cancelling ก็คือแบบเขาปล่อยคลื่นมาหักล้างเสียงที่จะเข้ามาในห้องโดยสารเราไม่รู้หรอกเขาทำงานยังไงแต่ พอลองใช้จริงแล้วอ่ะเออมันเงียบดีว่ะ เนอะการเก็บเสียงมันเงียบดีแล้วก็จะมีแค่เสียงลมแน่ล่ะรถยกสูงตัวถังใหญ่แล้วก็ตรงเนี้ย ลานโล่งๆลมปะทะทุกด้านเลยเมื่อกี้ร้อยหกสิบเนี่ยผมรู้เพิ่งรู้สึกว่าลมมันจะปะทะแรงๆเท่านั้นเองจากออกตัวยันร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบผมว่าเงียบและตัวถังขนาดขนาดเนี้ยผมว่าเขาดีไซน์มาดีแล้วแหละ นะครับทีนี้ลำดับถัดไป พวงมาลัย พวงมาลัย อี เอส พี Power ความเร็วต่ำเบาผมบอกเลยคันนี้เบาแต่ไม่ได้โหวงจนน่ากลัวเบาและขับได้สนุกด้วยคือการเซ็ตพวงมาลัยอัตราโทษต่างๆอ่ะแม่นอยู่แล้วก็เบานะครับพอความเร็วสูงขึ้นมาปุ๊บมันก็จะหนืดขึ้นตามความเร็วนะซึ่งเนี่ยคุณดูดิอ่ะคุณดูระยะฟรี นี่ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงสูงเหมือนกันนะถ้าในแง่ของการขับขี่โดยปกติทั่วไปอ่ะประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ขออนุญาตทดสอบนะผมผมลองหักให้ดูเนี่ยเนี่ยคือน้ำหนักพวงมาลัย เบาแต่คม อ่าพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับเนี่ยเบากว่าใครเขาเพื่อนเลยตามสไตล์รถฟอร์ดนะทีนี้ทางโล่งเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงให้ดูความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ สาม สอง หนึ่ง เนี่ย ดูช่วงล่างฟอร์ด สาม สอง หนึ่ง ในส่วนของช่วงล่างด้านหน้านะครับ Double Wishbone coil spring เหล็กกันโคลงด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ Wad Link coil spring เหล็กกันโคลงซึ่งสไตล์เขาเป็นแบบ Ford อะ firm มีอาการโยนเล็กๆเพราะรถมันยกสูงแต่มั่นใจขับสนุกพวงมาลัยคมกระชับ นะขับได้ค่อนข้างมั่นใจเลยคุณดูเข้าโค้งเข้าโค้ง นะที่สำคัญคือการเก็บเสียงเขาค่อนข้างดีนะครับผมว่าคันเนี้ยจริงๆมันคือพื้นฐานรถเรนเจอร์มันคือพื้นฐานกระบะแหละ PPV แต่ ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็น เอส ยู วี เยอะกว่าแบรนด์อื่นเยอะกว่า Fortuner เยอะกว่า Pajero Sport เยอะกว่า Nissan Terra ซึ่งพวกนั้นนะก็เป็นพื้นฐานกระบะเหมือนกันพื้นฐานปิกอัพยกสูงเหมือนกันแต่พวกนั้นอาจจะมีแบบ feel แบบรถกระบะเยอะกว่านี้แต่จริงๆคันนี้มีไหมมี นะครับแต่แค่ผมรู้สึกว่าเออมันมีความแบบเป็นรถ เขาเรียกอะไรรถอเนกประสงค์มากกว่าเท่านั้นเองนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับ ใช้โหมดสปอร์ตแล้วเดี๋ยวลองดูไฟน่งไฟหน้ากันนะครับมืดๆเดี๋ยวผมปิดไฟก่อน เราจะได้เห็นว่ามันเป็นอย่างไร นะเบื้องต้นบอกไปแล้วอัตราเร่ง นะตีนต้นไม่ได้แรงตีนต้นไม่ได้มาเร็วแต่มาแล้วมาเรื่อยๆนะไต่แป๊บเดียว หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เหมือนกันแล้วก็พวงมาลัย ขับง่ายมากนะพวงมาลัยความเร็วต่ำเบาแต่ firm แต่มั่นใจได้ความเร็วสูงก็เบาระยะฟรีมิกน้อยแต่ก็ firm มั่นใจได้นะส่วนช่วงล่างโอ้โหคือแบบกระชับเลยผมว่าเออเขาเซตมาค่อนข้างลงตัวในการแบบขับขี่เนาะก็จะมีความนุ่มๆติดปลายมานะไม่ได้แบบว่าตึงตังจนเกินไปอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูไฟหน้ากัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับแต่ไม่ใช่ Full แอล อี ดี คือไฟสูงก็ยังเป็นสีเหลืองอยู่แล้วก็ไฟตัดหมอกก็สีเหลืองไฟเลี้ยวก็ยังเป็นหลอดปกติอ่ะเดี๋ยวเราลองดูดิไฟหน้าออโต้จะเปิดไหมอันนี้ผมเปิดระบบอยู่นะ ลองดูซิ อ่าอันนี้คือไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แสงสีขาว ประมาณนี้ นะครับ อืมรอก่อน รอดูแป๊บหนึ่ง นะตรงนี้โล่งๆเดี๋ยวผมเปิดไฟสูงให้ดูก่อนก็ได้เดี๋ยวไฟสูงประมาณนี้ ไฟสูงแสงสีขาว นะครับแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกด้านหน้าเป็นสีเหลืองเห็นป่ะไม่รู้ในกล้องเห็นป่ะ เนี่ยเสียดายนิดนึงถ้ามันสีขาวทั้งหมดผมว่าดูดีกว่านี้ นะฮะอ่านี่ไฟสูงติดแล้ว เวลาคุณขับไปต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเปิดปิดเองพอเขาเห็นมีรถสวนมาเขาจะ drop ลงพอมันมืดมากๆเขาก็จะเปิด มันมีมานะแต่ทำงานอ่ะถ้าพูดตามตรงทำงานไม่ไว จับนานเหมือนกันเพราะว่ารถบางรุ่นเนี่ยมาตรงนี้ไปเดียวติดแหละ นะครับก็เรียนกันตามตรงนะครับแต่ไฟหน้าเพียวๆผมว่าก็สว่างดีอยู่แล้วโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แสงสีขาวเนี่ย ค่อนข้างครอบคลุมอยู่แล้วไฟตัดหมอกอย่างที่บอกไม่จำเป็นไม่ต้องเปิดหรอกผมก็พูดทุกคลิปอะ พี โอ วี กลางคืนอะคือแบบมันแยงตาชาวบ้านคุณผู้ชมนานๆที่จะมีหมอกอะไรอย่างเงี้ยอะ ไปกันต่อ เข้าเกียร์สปอร์ตไป อันนี้ความเร็วประมาณหนึ่งนะเดี๋ยวผมเข้าโค้งตรงนี้ให้ดู ความเร็วประมาณหนึ่งนะนี่รถยกสูงเนี่ยนะ ดูซิ เฮ้ย firm อยู่ว่ะผมเติมคันเร่งได้เลยเนี่ยผมเติมได้เลยผมแซงได้หมดเลยเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ คืออัตราทดพวงมาลัยอัตราทดอะไรต่างๆมันดีอ่ะ นะครับก็ยัง confirm อยู่ว่า Everest เนี่ยเป็นรถ อเนกประสงค์ PPV ที่ดัดแปลงมาจากรถปิกอัพอะ ที่ในตลาดนะตอนนี้นะถ้าพูดถึงเรื่องพวงมาลัย handling ต่างๆเรื่องช่วงล่างเรื่องการเก็บเสียงผมว่าดีสุดในตลาดแต่เครื่องไม่ได้แรงสุด นะทีนี้เรามาลองระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆกันดีกว่านะครับไหนๆก็โล่ง นะผมลองตัว lane keep ให้ดูนะครับคือใช้งานยังไงตรงหัวก้านไฟเลี้ยวตรงเนี้ยตรงหัวมันอะเรากดลงและตัวหน้าจอจะมีรูปเส้นถนนขึ้นมาเป็นสีเทาอันนั้นคือยังไม่จับพอมันเป็นสีเขียวคือเขาจับเส้นถนนได้แล้วตัว wide angle camera ตรงเนี้ยเขาจับว่ามีถนนเลนต้องชัดเจนนะบอกไว้ก่อนคราวนี้ผมออกนอกเลนโดยที่ไปเปิดไฟเลี้ยวให้ดูไปทางซ้ายนะสาม สอง หนึ่ง นี่ อ่า ไม่ได้แบบกระโชกโฮกฮาก smooth smooth อีกทีหนึ่งสาม สอง หนึ่ง นี่เห็นป่ะ ประมาณนี้ นะครับเขามีแจ้งเตือนด้วยแต่คือเขาไม่ได้ร้องเขาแค่สั่นตรงพวงมาลัยเขาไว้ในแง่แบบบางทีเราเราจับพวงมาลัยอยู่แล้วเราหลับใน แล้วออกนอกเลนเขาก็จะสั่นแล้วก็ดึงกลับให้คุณสามารถเลือกได้ว่าจะให้สั่นอย่างเดียวหรือจะให้ดึงกลับอย่างเดียว หรือจะให้ทำงานทั้งสองอย่างได้ทั้งหมดปิดเลยก็ได้นะทีนี้เรามาดูตัว Adaptive Cruise ใช้งานอย่างไรคันนี้นะครับคุณกดตรงเนี้ย ตัว Multifunction ด้านขวานะครับตรงนี้ที่มันเขียนว่า Can off ที่มันเป็นรูปตัวมาตรวัดแล้วก็ลดปั๊บและหน้าจอจะขึ้นเป็นสีเทานะระบบเขาจะทำงานด้วยการเป็นขึ้นเป็นสีเทาก่อนคือพร้อมใช้งานหลังจากนั้นคุณกดเซตตรงตัวลบตรงนี้อ่ะล็อกแล้วคุณขับอยู่ร้อยก็จะล็อกที่ร้อยคราวนี้บวกลบได้บวกลบทีละหนึ่งนะครับถ้ากดค้างจะขึ้นทีละสิบอ่ะอันนี้ผมเซตไปให้สูงๆเลย ผมเซตไว้ร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยเนี่ยคราวนี้เขาเร่งแล้ว อ่ะผมเปิดไฟแล้วกัน คราวนี้เขาเร่งแล้วอ่ะเราไปดูดิว่าเขาจะเบรกให้ข้างหน้าไหมอันนี้ผมเซตไว้ใกล้สุดเลยนะดูนะจะเบรกให้ไหม อ่ะผมไม่ได้เหยียบเบรกนะ นี่ เหยียบเขาเบรกให้ เขาเบรกให้เห็นป่ะ ชะลอให้แล้ว จับงานจับไว้อยู่นะอ่าพอคันข้างหน้าออกเขาก็จะไปจับคันข้างหน้าต่อนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวคันข้างหน้าตกใจพอดีเราลองระบบขออภัยด้วยนะผู้ชมคือทดลองให้ดูเฉยๆนะผมควบคุมด้วยตัวเองแล้วทีนี้ดู blind spot นะกระจกด้านข้างมีไฟติดกลมๆเห็นป่ะ ซ้ายขวามีหมด blind spot คือจะจับรถยนต์นะครับที่อยู่ด้านหลังเราประมาณสี่สิบห้าองศาซ้ายขวาว่ามีรถไหมจุดอับสายตาถ้าเกิดมีนะครับเขาจะแจ้งเตือนแล้วถ้าเกิดคุณยังเปิดไฟเลี้ยวจะไปทางนั้นอยู่เขาจะกระพริบ นะก็ไว้แบบวันทีคุณเผลอเลยว่าเฮ้ย ไม่มีรถเลี้ยวดิเปลี่ยนเลนดีกว่ามันเกิดอันตรายได้นะครับมีมาให้ซึ่งเออก็ทำงานไวดีนะครับอ่ะระบบถัดมาเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ตัว Cruise Control ต่อละกัน ล็อกต่อ นะครับระยะห่างเซตได้สี่ระดับคือไกลใกล้อะไรกลางอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าจะชอบอันนี้ผมเซตไว้ใกล้สุดนะแต่บอกไว้ก่อน Adaptive Cruise ล็อกความเร็วแปรผันตามคันข้างหน้านะครับ ไม่ได้มี Stop and Go คือถ้าเกิดติดไฟแดงคันข้างหน้ารถหยุดเขาไม่หยุดให้นะครับเขาชะลอให้ถึงประมาณประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณเนี้ยถ้าเราไม่เบรกชน เออคุณต้องเบรกเองพอความเร็วต่ำอะนะครับยังไม่มี Stop and Go นะครับซึ่งในรุ่นหน้ามีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็พวก Air บง Airbag ต่างๆครบคัน Airbag เจ็ด ลูก เอ บี เอส อี บี ดี Traction Control คันนี้ขับสี่ด้วยมี All Terrain ก็คือพวกโหมดต่างๆขับทางดำขับทางหญ้าทางหินทางทรายหินก้อนใหญ่ไต่ออฟโรดมีหมด นะฮะอ่าประมาณนี้ละกัน นะครับก็ถือว่าเรามาเอา ambient ภายในซึ่งทดสอบจัดเต็มเนี่ยไปดู พี โอ วี กลางวันกันนะครับเดี๋ยวผมก็ไล่เรียงให้ฟังแล้วกันว่าเจ้า Everest คันนี้ ตัวเนี้ยเป็น model year ล่าสุดที่เขาเพิ่งปรับนะเมื่อประมาณกลางปีปลายปีที่แล้วเนี่ยคือรุ่นที่ขายนะตอนเนี้ยนะครับตัวท็อป หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า มีอะไรแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าบ้างหนึ่งดีไซน์ภายนอกกระจังหน้าดีไซน์แบบสามมิตินะครับแล้วก็ตัวมือจับเป็นโครเมียมนะตัว ฝาครอบกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะหลังคา panoramic sunroof อันนี้มีอยู่แล้วแล้วก็ตัวโลโก้ Everest ด้านหลัง ฝาท้ายไฟฟ้าที่มีตัว Everest คาดเป็นแบบนูนออกมานะครับแล้วก็ตัวบันไดข้าง เป็นสีดำผสมกับสีเงาเงาอันนี้คือรูปลักษณ์ภายนอกดูสดใหม่มากขึ้นนะครับภายในก็รุ่นนี้นะครับมีช่อง ยู เอส บี ตรงนี้เพิ่มมาให้ไว้เสียบพวกกล้องบันทึกหน้ารถยนต์นะครับแล้วก็หลักๆประมาณเนี้ยคืออาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะจุดไฮไลท์ที่เปลี่ยนเลยจริงๆคือเขาบอกว่าตัวชิ้นส่วนเครื่องยนต์กับเกียร์ เขาเลือกใช้ซัพพลายเออร์ใหม่นะครับพวกวัสดุภายในผมไม่รู้หรอกว่าอะไรมั่งนะพวกลูกสูบพวกแหวนรองอะไรต่างๆเนี่ยเขาเปลี่ยนวัสดุใหม่แข็งแรงมากขึ้นไว้ใจได้มากขึ้นทั้งเครื่องทั้งเกียร์แล้วก็ตอนนี้ฟอร์ดประเทศไทยรับประกันทั้งเครื่องและเกียร์สิบปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับหรือระยะไหนถึงก่อนก็ว่ากันไปนะครับเขาบอกมานะก็เขาเรียกอะไรเพิ่มเติมความมั่นใจให้มากขึ้นนะครับซึ่งหลายคนเนี่ย concern กันไงรถฟอร์ด นะครับเกียร์มีปัญหาเครื่องมีปัญหาตอนนี้รับประกันสิบปีแล้วอยู่ที่ว่า คุณจะใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับหลักๆประมาณนี้นะผมว่าเออมันมั่นใจมากขึ้นแหละและที่สำคัญเนี่ยนะครับรถ Ford ทุกรุ่นเอาจริงๆอ่ะดีทุกรุ่นผมกล้าพูดเลยดีทุกรุ่นแต่แค่พอมันมีปัญหาแล้วเรื่อง feedback เรื่องต่างมันก็ไม่ไวเหมือนพวกรถแบรนด์ญี่ปุ่นเรื่องศูนย์บริการก็ยังเป็นรองโตโยต้าฮอนด้าอยู่นะครับเอาใจช่วยแล้วกันผมรู้ว่าตอนนี้ Ford ประเทศไทยพยายามทำให้มันดีอยู่ต้องรอเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพอการเปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นขนาดไหนสรุปรวมความ Everest ตัว Titanium Plus ขับสี่ Bi-Turbo ตัวท็อปตัวแรงสุดเป็นเครื่องเดียวที่เป็นเทอร์โบคู่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่ สองร้อยสิบสาม แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรเกียร์ สิบ speed ออโต้เครื่องเดียวเกียร์เดียว Raptor แล้วก็เกียร์ลูกเดียวกับตัว Ford Mustang เบื้องต้นผมบอกเลยผมกล้า confirm เลยว่า Everest คันนี้ยังคงเป็นรถอเนกประสงค์หรือ PPV ที่ขับดีที่สุดอาจจะไม่ได้แรงที่สุดอาจจะไม่ได้แบบว่าคล่องตัวในเรื่องอัตราเร่งตีนต้นไม่ได้จัดที่สุดแต่พวงมาลัยช่วงล่างการเก็บเสียงผมว่าดีที่สุดแล้วก็รุ่นนี้ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆก็ค่อนข้างจัดเต็มและ Adaptive Cruise แต่ไม่มี Stop and Go นะครับ Lane Keep มีมาให้ทำงานค่อนข้างไว Blind Spot ทำงานค่อนข้างไวนะครับกล้องมองหลังก็ค่อนข้างชัดเจนแต่ยังไม่มีสามร้อยหกสิบองศาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เรื่องของพวกความปลอดภัยอันนี้มั่นใจได้แล้วผมรู้สึกว่ารถมันแน่นอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับลาลาโดยรวมประมาณนี้นะเอามาเอา ambient มาเอาอะไรกันแม้ว่าเออมันอาจจะไม่ได้แบบว่าฟุ้งฟิ้งมากมายนักมันเป็นแนวแบบแมนๆบึกบึนมากกว่านะครับแต่ผมว่าถ้าเกิดคุณต้องการรถอเนกประสงค์ที่ดัดแปลงมาจากกระบะหรือปิกอัพเนี่ย Everest น่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ไว้ใจได้เลยนะครับในเรื่องการขับขี่นะแต่เรื่อง หลังการขายก็ว่ากันไปตามเคส by เคสนะแต่ยังไงก็ Toyota Fortuner ก็ยังเป็นเจ้าตลาดอยู่นะครับเบื้องต้นเพิ่งแถลงผลมาคือเขาก็ยังที่หนึ่งอยู่อะนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจชื่นชอบกันแล้วก็ถ้าเกิดใครถูกอกถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยรวมไปถึง Facebook Fanpage Cokey P ชื่อเดียวกันกับช่องเลยนะครับฝากไปกดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดจะมีอะไรต่างๆที่เป็นคอนเทนต์แยกออกมานะฮะก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับก็หวังว่าจะเต็มอิ่มกันเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับ Ford Everest Titanium Plus ขับสี่ Bi-Turbo หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาโดยตลอดวันนี้ผมโค้กขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอ่ะลืมพูดนะก่อนจะตัดแหมลืมเลยนะหลายคนอยากทราบกันคันนี้เครื่องดีเซลนะครับเติมน้ำมันดีเซลอัตราบริโภคน้ำมันเป็นอย่างไรผมขับแบบนี้แหละศูนย์ถึงร้อยมีอัตราเร่งมีเร่งทรงเร่งแซงมีทำความเร็วมีอะไรเดี๋ยวผมเปิดให้ดูจอก็อยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นภาษาไทยด้วยอัตราการใช้น้ำมันเขาจะบอกว่านะครับอันนี้คือผมไม่ได้ reset เลยนะผม reset ตอนรับรถมาแล้วก็ใช้งานยาวๆมีสลับกันบ้างทั้งความเร็วต่ำความเร็วสูงนะครับอ่ะหนึ่งร้อยหาร สิบจุดเก้า ประมาณ เก้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรผมว่าโอเคในการขับแบบผมแบบนี้ซึ่งผมบอกว่าถ้าขับชิวๆขับแบบคนปกติทั่วไปอ่ะขึ้นสิบกว่าอยู่แล้วแต่ถ้ารถติดๆก็น่าจะประมาณแบบแปดแบบเก้าแบบนี้แหละนะเจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผม